วันขึ้นปีใหม่ ประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั้น แต่เดิมกำหนดเอาวันแรม1ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับคติทางพระพุทธศาสนา ที่ถือเอาช่วงฤดูหนาวเป็นการเริ่มต้นของปี ต่อมาได้กำหนดเอาวันขึ้น1ค่ำเดือน 5เป็นวันขึ้นปีใหม่ ตามคติของศาสนาพราหมณ์ ภายหลังจึงได้กำหนดเอาวันที่1 เมษาเป็นวันขึ้นปีใหม่ มาตั้งแต่พ.ศ. 2432 และต่อมาในวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 คณะรัฐบาลในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ประกาศให้กำหนดเอาวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2484 เป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับสากลนิยม และใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ความจริงปีใหม่หรือปีเก่าเป็นเพียงเทศกาลที่สมมุติกันเท่านั้น สิ่งสำคัญคือควรรีบปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนาที่สอนไว้ว่า กาลเวลาย่อมล่วงไป ราตรีย่อมผ่านไป ลำดับแห่งวัยย่อมล่วงเลยไป ผู้เล็งเห็นภัยในมรณะ พึงทำบุญอันนำสุขมาให้ และสอนให้เรามีสติเตือนตนอยู่เสมอ ไม่ให้ประมาทในเรื่องต่างๆ คือไม่ประมาทในเวลา โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ให้รีบเร่งทำความดี ไม่ประมาทในวัย โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าตนยังเป็นเด็ก แล้วไม่รีบทำความดี ไม่ประมาทในความไม่มีโรค โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าตนยังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ แล้วไม่รีบทำความดี ไม่ประมาทในชีวิต โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่อีกยาวนาน แล้วไม่รีบทำความดี ไม่ประมาทในการทำงาน โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะรีบเร่งทำงานให้ดี ไม่ท้อถอย ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ประมาทในการศึกษา โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะขวนขวายหาความรู้อย่างเต็มที่ และไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม โดยมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อ ไม่รอให้แก่เสียก่อน จึงค่อยปฏิบัติธรรม ผู้ที่เคยประมาท หรือยังประมาทอยู่ ก็ควรรีบปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนาดังกล่าวเสียแต่บัดนี้ หากปฏิบัติได้ ชีวิตก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีงาม และเวลาที่ผ่านไปแต่ละปีละปี ก็จะผ่านไปอย่างคุ้มค่า โดยไม่สูญเปล่า หรือไร้ประโยชน์เลย